สวัสดีครับวันนี้
สวัสดีครับวันนี้
ไอ้กับโอจะมารีวิวมอนสเตอร์เฟ
Monster Flex
พอยาวเกินไป Monster Flex คืออะไรคะพี่ไอ
มันเป็น DC Super Hero ครับ
อืม
เป็นตัวหุ่นตุ๊กตา
เป็นเหมือนหุ่นยนต์ใช่ไหมเป็นเหมือนหุ่นยนต์
ใช่ เป็นตัวซูเปอร์ฮีโร่ครับ มันก็จะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ มีหลายตัวเลยครับ
มีหลายตัวมีอะไรบ้างวันนี้เรามีตัวอะไรบ้างไหนหยิบมาให้ดูหน่อยสิครับ
วันนี้มี ตัวนี้ครับชื่อ
ตัวนี้คืออะไร
Green Lantern
ดูสิครับ
Green Lantern อ๋ออโปก็อยากโชว์ด้วย
Green Lantern
มีสองตัวด้วย
เดี๋ยวขอดูด้านหลังของอโปหน่อย อ๋อก็จะมีทั้งหมด12แบบใช่ไหมคะพี่ไอ
ใช่
มีซูเปอร์ฮีโร่12 แบบ
ส่วนตัวที่โปถืออยู่ตัวนี้ชื่ออควาแมนครับ
อควาแมนโอ้โหแม่เคยดูอควาแมนเท่มากเลยอโปเคยดูอควาแมนไหม
คือ
เคยดูใช่ไหม
ไอ้ก็เคยเหมือนกันครับ
ยุย
เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ Green Lantern กันเลยนะครับ
อยู่ดีๆก็ลุย <laughs> โอเคได้จ้าอ่ะดูซิ Green Lantern เป็นยังไงอะโป
ผมมีวิธีการแกะแบบแปลกๆครับ
ยังไงอะลูก
แบบนี้ครับดึงลงมาตรงนี้เลย
แล้วมันจะไม่พังเหรออุ้ยมันยืดได้อะ
นี่ครับ
มหัศจรรย์เดี๋ยวเธอจะทางลัดหันหน้ามาทางนี้สิ
นี่ครับ
อ๋อ
เป็นวิธีแกะกล่องที่กล่องไม่เป็นไร
ไม่ แต่หุ่นเราจะเป็นไรไหมอะ
ไม่รู้ครับ เอาแกะดีๆนะครับ
แกะดีๆดีกว่า <laughs> น่าสงสาร Green Lantern นะ เขาเป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยนะเธอจะมาทำกับเขาอย่างนี้ไม่ได้นะไออโป แกะแล้วค่อยๆแกะค่อยๆแกะ เสร็จแล้วเอากระดาษวางข้างล่างครับ
ได้ครับ เดี๋ยวช่วยแกะ
เอาแอบซ่อนไว้เพราะว่าเดี๋ยวโต๊ะเรามีพื้นที่น้อยมาก
มอนสเตอร์เฟก
Monster Flex มันเป็นยังไงนะไหนเพื่อนๆเพื่อนๆไออโปมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยว นี่ไงอยู่นี่ไง
เอาของลงไว้ข้างล่างก่อนนะครับกระดาษกระเดิด
อยากลองเล่นนะ
อุ้ย อุ้ยมันดูนุ่มนิ่มมาก
อยากลอง
อุ้ยนุ่มครับนุ่ม
นุ่มไหม
อยากลองเล่น
ให้อโปลองหน่อยโอ้ยอดทนอดรนทนไม่ไหว
ก็อยาก ลองดึง
เดี๋ยว สงสาร Green Lantern นี่คือวิธีเล่นใช่ไหม
ใช่
หันมาดูซิว่าหน้า Green Lantern เปลี่ยนไปไหมหันหน้า Green Lantern มาให้ดู
โอ้ตัวสูงมาก
โอ๊ ย
ตัวสูง
แล้วเขายืดกลับที่เดิมใช่ไหมใช่ไหมไอคือเขาไม่ได้แบบ
ใช่ ใช่ครับ ไม่ได้ยืดไปเลย
ไม่ใช่ยืดแล้วเขาก็ยาวหายไปหย่อนออกไปเลย
ไม่ใช่ครับ
ไหนหันหน้าให้ดูหน่อย ตอนนี้เห็นแต่ข้างหลัง Green Lantern ไม่เห็นหน้าหล่อๆของ Green Lantern เลยอ่ะไหนอ่ะพี่ไอ
เอา ขอหน่อย นี่ครับ
ไหนพี่ไอยืนชูเฉยๆให้ดูก่อนครับว่าเป็นยังไง เอ๊ะไม่รู้จะจับตรงไหนนุ่มนิ่มไปหมดเลย <laughs> ไหน โอ้ยเป็นอย่างนี้เนี่ย
อ้วนจังอ่ะ
อ้วนเหรอ นี่นะเพื่อนๆ Green Lantern ก็จะเป็นลักษณะสี ตัวสีเขียวเหมือนในเรื่องที่เราดูเลยใช่ไหม
เขียว แล้วก็มีสีดำครับ
ไหนลองเล่นให้ดูว่ายืดยืดยังไง โอ้ย Monster Flex เป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมอะสงสาร เดี๋ยวเธอจะยืดเขาทั้งสี่ขา ไม่ใช่ทั้งสี่ ทั้งสองแขนสองขา โอ้ยเธอจะทำอย่างนี้กับซูเปอร์ฮีโร่ไม่ได้
เอาไว้ก่อนแป๊บเดียว
ลองยืดแล้วปล่อยดิยืดปล่อย เฮ้ย โอ้ยอ๋อเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ เขามีความแบบยืดหยุ่นใช่ไหมพี่ไอ
ใช่ค่ะเป็นยาง
อ๋อเป็นไงที่ยืดหยุ่นนุ่มมือ ขอแม่ดูใกล้ๆได้ไหมขอลองดูใกล้ๆหน่อยนะ นี่คือหน้าตาของ
กรีนแลนเทิร์น
Green Lantern นะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เวลายืด นี่ ยืดยืดก็จะยืดยืดยืดมากๆ แล้วก็มีความแบบว่า
ยืดหยุ่นนุ่มๆ
นุ่มอ่ะ นุ่มๆอ่ะเพื่อนๆเห็นกันไหมอ่ะ เห็นใช่ปะเอ้ย
แล้วมันเหมือนกับว่ามีเม็ดทรายอะไรอยู่ข้างในด้วยค่ะ
ใช่ไหมแม่ก็รู้สึกว่าเหมือนมีเม็ดทรายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งยืดให้สุดเนี่ย
ใช่
ตัวเขาก็ไม่เสียรูปทรงด้วยนะ Monster Flex แม่ชอบอ่ะ มันคลายเครียดดีอ่ะ อันนี้ก็ผ่านไปหนึ่งตัวก็คือ Green Lantern นะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันอ้าว
เย้
รับ
เย้
อ่ะ
ต่อไปไปดูของฝั่งอโปกันบ้าง
อันนี้วางตั้งซิไหนลองวางตั้งให้ดู
โอ้อโปรู้วิธีการแกะแล้วครับ ต้องแบบ
ทำไมเอ้ย
อุ๊ย
นี้
ตั้งได้ด้วยเหรอ มหัศจรรย์
เมื่อกี้มันติดอยู่ตรงกล่องครับ
อ๋อโอเค โอเค สรุปตั้งไม่ได้นะเพื่อนๆตั้งได้ไหมตั้งได้ไหมลงลงลงเอ้ยลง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 เอ้ยอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
สะดุดล้ม ได้แล้วครับเพราะมันติดกล่อง
เอาล่ะ ตัวต่อไป ตัวต่อไป อันแรก Green Lantern ตัวต่อไปเป็น
ต่อไป อควาแมนครับ
ไหนหันหน้าให้ดูก่อนชุบ เอ้า
นะ
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ดึงมันเองครับ
อ๋ออปอดึงเหรอคะอปอดึง
หัวแฟนเลย
อย่า
อปอจะให้ออกทางลัดอีกแล้วไม่ได้นะโปรดให้เกียรติซูเปอร์ฮีโร่ของเราด้วย โอ้ยขำๆ
เดี๋ยวช่วย
อ้าวล้มเลย
อู้
ดึง
ยังไม่เลิกขำยังไม่เลิกขำ
หัวเป็นเลย
ขำมากขำมากเส้นตื้นอะ <laughs> เอาละได้มาหรือยัง
นี่ของอโป
โอ้ยเล่นด้วยกันมันจะมีของใครได้ยังไง
<laughs>
ไม่ใช่สิให้เพื่อนๆดูด้วยอโป
ตัวเล็กเลย
ตัวสั้นลงเลยใช่ไหมไหนพอดึงไหนให้พี่ไอจับให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่าได้ มันใหญ่
โอจะยัง
คุยกันไม่รู้เรื่องแล้ววันนี้ นี่รีวิวนะลูกนี่รีวิวอโปอโป
แป๊บหนึ่ง
โอ้ยต้องรอเวลารีวิวต้องรอฟังนะ <laughs> เอาล่ะส่งให้พี่ไอหน่อยครับขอดูหน้า
ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นตัว
อควาแมน
มีสีเขียวและก็สีส้ม
สีส้ม ผมสีทองใช่ไหม
ใช่
จับให้ดูชัดๆครับพี่ไอครับ
อันนี้มันไม่เหมือนกับตัวก่อนครับตัวก่อนแบบว่าตัวมันจะเรียบๆอะครับ
ก็เพราะว่าอควาแมนตัวเขาเป็นเกล็ดไงครับ
ส่วน
ถูกต้องไหมตัวเขาเป็นเกล็ดเขาเหมือนแบบเขาเป็นใส่ชุดที่เขามีเกล็ดอ่ะ
ข้างหลัง ตรงนี้มีที่เหมือนกับ ปีกฉลามเลยนะครับ
โอ้ ยโอ้โอ้โอ้เห็นไหมเห็นไหมนี่แหละไหนเอามือออกสิลูกอย่ามือบังขอดูไอจับให้ชัดๆมัน
โอ้โห
นิ่งไปหมดอ่ะพี่ไอจับให้ชัดๆนี่นะถ้าเป็นตัวอควาแมนเนี่ยเขาจะมีความพิเศษก็คือ
นุ่มนิ่ง นี่
เสื้อเขาเนี่ยจะเป็นเกล็ดส่วนตรงขาเขาเนี่ยจะเป็นครีบ
ใช่ขี้เหมือนกับปลาฉลามเลยครับ
ใช่แล้วครับตัวนี้เจ๋งมากยืดได้เหมือนกันไหม
เดี๋ยวตัวเนี้ย
ยืดได้เหมือนกันครับ
พี่ไอจับฝั่งหนึ่งพี่ไอจับแขนขวาโปจับแขนซ้ายแล้วดึงพร้อมกันแม่จะนับ1
เดี๋ยว
2 3นะให้เพื่อนๆดูความยืดอย่าเพิ่งดึงใจเย็น1 2
3
โอ้ยอควาแมนของเรา
ดึงขาด้วย
ขาด้วยเหรอสงสารจังเลยอะ โอ้ยโอ้ยมีความยืดหยุ่นไม่ต้องสงสารนะเด็กๆอันนี้เป็นของเล่นนะ
โบโบ จับ
ไม่ฉีกไม่ขาดและที่สำคัญลองปล่อยซิตัวเขาก็ไม่เสียรูปทรงด้วย
นี่ครับต่อไปจะเอาตัวนี้
อะไรอะครับ ไซบอร์ก
ใช่ไซบอร์ก
ใช่ไหมไซบอร์กเนี่ยนะเพื่อนๆเขาจะมีความพิเศษคือเขาจะเป็นเหมือนแบบหุ่นยนต์ผสมกับมนุษย์ใช่ไหมพี่ไอ
หุ่นยนต์ ใช่
พี่ไอลอง
พื้นผิวก็ไม่ได้เรียบเหมือนกับตัวนี้แล้วก็ไม่ได้ขรุขระเหมือนตัวนี้ครับมีทั้งเรียบและขรุขระ
เดี๋ยวลองเอาออกมาก่อน ใช่ไหมก็จะมีความแตกต่างเลยคือว่าในละครเนี่ยในหนังที่เราดูเนี่ยเป็นยังไงนะหุ่นนี้ก็เหมือนกันเอาออกมาจากกล่องหน่อยเพราะตอนเนี้ยพลาสติกมันสะท้อนจนทำมองไม่เห็นตัวข้างในเลยอะ
ดูสิครับ
ได้ครับ
ดูอควาแมนของอโปสิครับ
โอ้ยโปก็ยังเล่นอยู่ปล่อยให้โปเล่นไป ก็จะมีความยืด
ดุน
หยุ่น <laughs> ใช่ถูกต้อง
พี่ไอ้ดูการนอนของมันสิ
ยืดหยุ่น
พี่ไอ้ดูการนอนของมันสิ
ของเขา
อันนี้ก็คือไซบอร์กนะครับนี่
แต่ไซบอกตัวนี้เป็นสีอะไรอ
เป็นสี
โปตัวนี้สีอะไร รู้จักไหม
นี่คือ
<laughs>
นี่คือ
ถามสีอะไรพอจับปุ๊บโอ้นุ่มนี่นุ่มนี่นุ่มไม่ได้คำตอบโอเค
ยืด อันนี้มีเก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 
ตรงนี้ครับตัวนี้เท้ามันเป็นแบบนี้ครับ
อุ้ย
มันเป็นเน็ตครับ
เท้าเขาเจ๋งเป็นเหล็กเป็นเหล็กเหรอครับลูก
ใช่
ใช่ครับ
ระวังขึ้นสนิมนะ
แต่ไม่รู้เป็นเหล็กชนิดอะไรครับ ยืดได้ด้วย
เอ้ยไงล่ะโอ้ยตัว
โอ้ยอยากกัน
ผมจำได้ครับตัวนี้
นี้หล่อเท่ด้านหลังเป็นยังไงครับขอดูด้านหลัง
ผมจำได้ครับ
ไม่จับหมุนหัวเลย ก็เป็นชุดเกราะนะชุดเกราะ สงสารใจบอกมากอ่ะเฮ้ยแม่ชอบนะแม่ว่ามันเจ๋งมากเลย
ตัวนี้ผมจำได้นะครับ เหมือนแบบว่ามันยิงเลเซอร์ออกจากตาได้ครับ
ครับ
นี่ครับ ตรงนี้ยิงเลเซอร์ออกจากตรงนี้หรือว่าตรงนี้เนี่ยครับ
อ๋อ เป็นเหมือนพวก scouter นะเอาไว้ดูใช่ไหมเอาไว้ดูวัดพลังเอ่ยอะไรเอ่ยนี่
ใช่
อ๋อโอเคว่า
คุณสมบัติก็คือใช้ยืดได้เหมือนกัน
ถ้าเลเซอร์ของมันออกมาได้ตรงไหนตรงนี้กับตรงนี้
ใช่
ตรงนี้โอเค
ตรงนี้
แล้วมันก็ยืนได้เหมือนยืดได้เหมือนกัน
ใช่
ไหนขอ ดูไซบอร์กอีกรอบหนึ่งนะครับพี่ไอครับ
ได้ครับ
ล้มระเนระนาดเลยลมมันแรงอะข้างนอกอ้าวล่ะขอดูไซบอร์กอีกรอบหนึ่งครับ
พี่ไอดูการนอนของมันสิ
นี่ คือไซบอร์ก กับกรีนแลนเทิร์นครับ
อ้าวจับอีกตัวมาด้วยเดี๋ยวเหงาที่อยู่ที่อโปครับเอามารวมกันเป็น3ตัวสิ ว่าจะนุ่มมากขนาดไหน3ตัวรวมพลัง นุ่มและยืด
ตัวแพงยืด
หยุ่น
แพงยืด
พลังยืดนี่ น่ารักมากแม่ชอบแม่ชอบแล้วก็แม่รู้สึกว่าเวลาอโปบีบอะได้ช่วยเรื่องกล้ามเนื้อมือด้วยนะไม่เชื่อลองบีบนี่เห็นไหมใช่ไหมไอ
ใช่ ใช่ครับ
เราได้ออกแรงนะแล้วถ้าแม่ยืมเวลาแม่ไปทำงานแม่ก็จะคลายเครียด
มาเริ่มอันต่อไปครับ
ยิ่งมีเยอะยิ่งบีบเยอะครับ
<laughs> โอเค โอ้ยเหรอครับลูกต้องมีให้ครบ12 แบบใช่ปะ
มาเริ่มอันต่อไป
ใช่
มาเริ่มอันต่อไปได้เลย
<laughs> เอาโปรทนไม่ไหวแล้วตัวต่อไปเราเอาอะไรดีอ๋อตัวนั้นดีกว่า Riddler ที่เป็นตัวคำถามครับตัวสีเขียว
ใช่
เดี๋ยวอโปวางพ่อแบทแมนก่อนเดี๋ยวอันนี้แบทแมนกับซูเปอร์แมนเดี๋ยวเราดูเป็นตัวสุดท้าย เราจะเหลือแบทแมนกับซูเปอร์แมนขวัญใจเด็กหลายๆคนนะ
นี่ครับ ตัวนี้ชื่อ The Riddler
Riddler The Riddler เอาล่ะเอาออก
เป็นตัวเครื่องหมายคำถาม
ทั้งตัวเขาจะเป็นเครื่องหมายคำถามเอาออกมาให้ดูหน่อยครับ
นี่ มันเป็นรอยแบบว่าเป็นรอยขูด
เดี๋ยวจะออก
เดี๋ยวผมเอาออกให้โปครับ
ให้ดู
นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ก็มีหมวกด้วยครับ หมวกมันก็นุ่มนิ่มเหมือนกับตัวเลยครับ เป็นยาง
The Riddler ใช่ปะ
แต่ว่าใช่ครับ แต่ผมรู้สึกว่าตัวนี้ครับ ตรงหัวมันเหมือนไม่มีเม็ดทรายเหมือนตัวอื่นนะครับ
เป็นยังไงครับ
ตัวนี้มันแบบว่า
มันแบบ <laughs> ชุดของเขาเป็นยังไงครับไอ
เป็นสีเขียวครับ แล้วก็มีเครื่องหมายคำถาม
โอ้ตัวนี้แม่ชอบ
มันใส่หน้ากากด้วยครับ เป็นสีม่วง
แม่ ชอบตัวนี้มากเพราะอะไรป่ะที่ชุดของเขาเนี่ยนะ
ไม่รู้ครับ
เป็นเครื่องหมายคำถามไม่ใช่แค่ตรงกลางนะ
เป็นทั้งตัวเลยครับ
เป็นทั้งตัวเลย
แล้วมันไม่ใช่แค่มันไม่ใช่รูปนะครับ
เดวิตู
มันเป็น
นูน
รอยขรุขระด้วยครับ มันเป็นรอยขรุขระ
เป็นนูนๆขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ มันเจ๋งตรงนี้แหละครับ
อีกอย่างนะสีเขียวกับสีม่วงพอเข้ากันแล้วสวยมากแม่ชอบมากตัวนี้ยืดได้เหมือนกันสรรพคุณของเขาเนี่ยแหละนะMonster Flex
มีวิธีเล่นใหม่ครับ ดึงเท้าเลยครับ <laughs> นี่คือ
คือดึงยังไงก็ไม่ขาดใช่ไหม
ใช่
ไหนลองขอสักทีหนึ่งให้ยืดออกนอกจออย่างนี้เดี๋ยวเอ้ยนี่อโปลองให้ละอโปลองให้ละไม่ขาดจริงอ่ะ
ยิ่งดึงยิ่งเหมือนแบบ
ไม่ขาดจริงเลยน่ารักมากเลยอ่ะ
ยาวทั้งตัวครับ โอเคต่อไป
ตัวไหนดีอ่ะเดี๋ยวเลือกระหว่างซูเปอร์แมนกับแบทแมนเอาตัวอะไรอโป
ตัวนี้แบทแมน
แบทแมน ได้เดี๋ยวยิงฉุบไหมยิงฉุบปะ
ยิงชู
<laughs> ยิงฉุบไหมใครชนะได้เปิด ได้เลือก ใครชนะได้เลือกเอาไหมอโปเอาไหม
ใครชนะได้เลือก
ไม่เอา
ทำไมล่ะครับ
อยากสีเอ
โถยิงฉุบเถอะ
บอกยิงฉุบกันก่อนเถอะโปมา
เอา
ยิงปากกระเป๋ายิง
ชุบ ชนะ
เฮ้ยยายชนะ อีกแล้วครับ
จริงๆเนี่ยนะแม่ก็ให้ยิงฉุบกันไปอย่างนั้นแหละเพราะสุดท้ายพี่ไอก็จะทำไม
ให้อโปเล่น
<laughs> มันเป็นความน่ารักของพี่ไอพี่ไอเขาจะเป็นคนที่แบบเอ้ยโอเคนะ
ให้โป แต่ว่า ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน
กับแบทแมนนะครับมีความแตกต่างจากตัวอื่นนะครับ ตรงที่มันมีปีกครับ แกะแบทแมนกันเลยอ่ะพี่ไอช่วยโป นี่ครับแบทแมน
โอ้
และตัวนี้อ่ะโปดึงไปเลย ตัวนี้ครับ
ค่ะ
มันมีปีก นี่ครับปีก
ไหนไหนให้พี่ไอจับทีนึงครับอโปครับหรือไม่อโปก็ต้อง
ยังไม่ได้จับเลยครับ
ปีกเป็นผ้า <laughs> ปีกเป็นผ้านุ่มๆนะครับ
ไหนครับอโปยกให้ดูก็ได้อะไม่ให้อโปจับก็ได้ขอโทษที
ปีกของมันเป็นผ้านุ่มๆ
อ๋อเป็นผ้านุ่มๆไม่ใช่ยางใช่ไหมยืดไม่ได้แล้วด้านหน้าล่ะอโปขอดูหน้าเขาก่อนครับใจเย็นๆนะลูกนะสงสารพ่อแบทแมนคนหล่อ
ไม่ใช่ยางยืดไม่ได้ครับ นี่ครับเป็นแบทแมนแล้วก็
หันหน้ามาทางนี้
ก็เมื่อกี้พี่ไอดึงจน
เนี่ยเรารีวิวกันยังไงเนี่ย
นี่เดี๋ยวนี่ครับ
สงสารแบทแมนอ้าวเร็วๆๆๆอ่ะ
ตรงนี้เหมือนกับมีอะไรด้วยอะครับ
ก็เหมือนแบทแมนตัวจริงนั่นแหละเขาก็จะมีถุงมือที่เป็นแบบว่ามีแหลมๆแบบนี้แล้วตรงหน้าอกก็เป็นรูป
แบทแมน
แบทแมนอ้าวลูกขอดูหน่อย
แล้วก็มีกล้ามด้วยครับ
มีกล้ามใหญ่มากไหนกล้ามใหญ่ทำยังไงอะโป
นี่
โอ้โห กลางใหญ่มาก ผ้าคลุมถึงกับคลุมหัวแบทแมนไปเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
คือไม่อยากตั้งใจดู
เอาไปเลยเอาแบทแมนไปเลยเดี๋ยวเราจะพูดเรื่องตัวสุดท้ายของเราซึ่งก็คือ
ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมนแม่ชอบมากแม่ชอบมากโอเคโอเคเพื่อนๆทางบ้านถ้าใครชอบซูเปอร์แมนเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกับอัยย์อาโปเลยเอาออกทางปกติโปรดอย่าเอาออกดังนั้นโปรดให้เกียรติซูเปอร์แมนด้วย เขาเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับลูก <laughs> เอาล่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะอยากจะเล่น Monster Flex แบบนี้ก็สามารถหาซื้อได้ซี่
เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วยของพี่ แม่ดึงไปได้เลย
<laughs>
ได้สิ
ก็สามารถให้คุณพ่อคุณแม่นะลองไปดูนะได้ที่
เดี๋ยวทิ้งให้
7-Eleven แล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะหรือว่า Shopee Dino นะคะ Dino Shop เนาะ
ในกล่องครับมันมีอันนึงไว้ให้เราเอาไปใช้เป็นเก้าอี้ให้ซูเปอร์ฮีโร่เลยด้วย
ไม่ใช่ละอันนั้น <laughs> เป็นจินตนาการนะจริงๆ
นี่เป็นเก้าอี้ได้ครับอ้าว
เป็นเก้าอี้นั่งใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวเอาลงก่อน
ยังไม่ทันได้รีวิวหน้าตาซูเปอร์แมนจะจับซูเปอร์แมนนั่งพักละ
นี่ครับและซูเปอร์แมนก็มีเข็มขัดด้วยครับนี่เหมือนกับแบทแมน
สีสดมากสีสดสวยมาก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 ให้ไปเลย10คะแนนเต็มชอบมาก
แล้วก็มีตรงนี้ด้วยครับเหมือนกับแบทแมนแต่รูปร่างคนละรูปครับ
สัญลักษณ์ตัว S ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็มีปีกครับนุ่มอ่ะ
ใช่แล้วก็ยังคงความหล่อ
ใช่
เหมือนเดิมเลยเพราะซูเปอร์แมนของเราแต่ว่าตาเขาก็จะแบบโตนิดนึงแบ๊วนะแบ๊วแบ๊วอันนี้สายแบ๊วนะคะน่ารักนี่ก็คือซูเปอร์แมนนะซึ่งถ้าเทียบความแบบหน้าตาหล่ออะเท่อะแม่ว่าแบทแมนอะเท่กว่าไหนลองหยิบแบทแมนมาคู่
นี่ครับ
แต่ว่าถามว่า สวยไหมสวยทั้งคู่ขนาดโอเคทั้งคู่ความนุ่มนิ่มที่จับเมื่อกี้แบบว่าความยืดใช่ไหมลูกเจ๋งมากๆเลย
แต่จริงๆนะคะ แต่จริงๆนะครับ
จริงๆครับ
แต่ครับ
ครับ
คือคิดว่าหัวของเขาอ่ะมันเหมือนกันนะครับ
อ๋อคิดว่าหัวของเขามันเหมือนกันเขาก็มีความคล้ายกันอยู่นะลูกแต่ก็
ใช่ครับ
มีบางอย่างที่ไม่เหมือนเช่นดวงตาใหญ่กว่าคิ้วเข้มกว่าใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ไหมครับพี่ไอ
ใช่ครับ
อ่าฮะนี่ก็คือ Monster Flex นะครับเพื่อนๆ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง iPo Story กดไลค์กดกระดิ่งติ้งติ้ง
กดไลค์กดกระดิ่งติ้งติ้ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย